เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ในวันนี้นะฮะ เราจะมารีวิว True Smart 3.5 Touch นั่นเองนะฮะ ก็เป็นรุ่นที่โคตรเก่านะฮะ ตำนานมากเลยนะฮะ ก็หลายๆคนน่าจะอาจจะเคยใช้แล้วแหละนะฮะ ก็ เป็นรุ่นที่ โคตรจะเก่านะฮะ แล้วก็ดูฝาหลังอะไรอย่างนี้นะโหนี่อันนี้คือเครื่องประมาณ 2015 นะ 5 ปีที่แล้วนะฮะ โอ้โห ซึ่งสเปคก็ เราว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละนะฮะ ก็ นะโอเค เรามาดูดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะฮะ ก็ดีไซน์ตัวเครื่องนะฮะ ก็จะมี หน้าจอของมันนะฮะ ก็จะมีกล้องหน้านะฮะ ความละเอียดก็โคตรจะน้อยเลยนะฮะ ประมาณ 300,000 เองนะฮะ อันนี้0.3 ล้านนั่นแหละ แล้วก็จะมีโลโก้ True ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ มีปุ่ม 3 ปุ่ม button นะฮะ 3 ปุ่ม button นะฮะ เป็นปุ่ม Home ปุ่ม Recent App กับปุ่ม Back นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นขอบนะฮะ ด้านบนก็มีเหมือนกัน แล้วก็มีรูลำโพงด้วยนะครับผม ส่วนด้านบนก่อนแล้วกันนะฮะ ส่วนด้านบนก็จะมีรูเสียบที่ชาร์จนะฮะ แล้วก็รูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ โอเค แล้วก็ ขอบข้างเครื่องก็จะเคลือบด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะโครเมียม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ถัดไปนะฮะ ตรงท้ายนะฮะ ก็จะมีไมค์นะฮะ ซึ่งไมค์ก็รูประมาณนี้แหละนะฮะ ก็เล็กๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมันโฟกัสปะเนี่ย ช่างมันเถอะนะฮะ ก็ไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะฮะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงนะฮะ แล้วก็ฝั่งด้านขวาก็จะมีปุ่มเพิ่ม <laughs> เดี๋ยวนะปุ่มปิดเครื่องขอโทษนะฮะ กล้องสั่นนะฮะ โอเค ส่วนด้านหลังนะฮะ ก็จะมีโลโก้ True นะฮะ TRUE นะฮะ แล้วก็มีไฟแฟลชนะฮะ แล้วก็กล้องหลังนะฮะ ความละเอียดนะฮะ ฟังให้ดีๆนะฮะ อยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลเองนะฮะ <laughs> ความละเอียดกล้องหลังแค่3ล้านพิกเซลเองนะฮะ บอกเลยก็ถือว่าไม่ชัดแน่นอนนะฮะจังหวะนี้ ก็คร่าวๆนะฮะสำหรับดีไซน์ตัวเครื่องนะฮะ ก็ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงฮะ มันสวยไหม <laughs> ดีไซน์อย่างนี้นะฮะ ฝาหลังเนี่ยผมว่าฝาหลังก็สวยนะ ฝาหลังก็สวยอยู่ แต่ข้างหน้าก็ถือว่าเฉยๆนะฮะ ก็นะ คือขออภัยด้วยนะฮะ ที่ภาพมันไม่ได้แบบ ชัดอะไรมากมายนะ เพราะว่าผมใช้ Full HD 60 นะฮะ บน Redmi Note 8 มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ คือต้องใช้ 30 แบบถึงภาพมันจะชัดมาก <laughs> มันจะชัดแบบ bitrate มันไม่ได้เยอะนะฮะ โอเคเรามาดูได้ในตัวเครื่องนะฮะ ได้ในตัวเครื่องนะฮะ ระบบปฏิบัติการนะฮะ จะเป็น Android 4.4.2 KitKat นะฮะ เดี๋ยวขอเข้าไปที่ตั้งค่าแป๊บนึงนะฮะ นี่ตั้งค่าอยู่นี่ โอ้โห Android โคตรจะเก่านะฮะ ไปจัดการข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ นี่ฮะ Android 4.2 KitKat นะฮะ ซึ่งเป็น Android ที่โคตรเก่านะ แต่ว่าในนี้เขาเขียนว่าหมายเลขรุ่นนะฮะ Smart 3.5 Touch Plus นะฮะ Touch บวกนั่นเอง นะฮะเวอร์ชันซอฟต์แวร์เวอร์ชัน1.1.0 นะฮะซึ่งโคตร ก็ไม่ได้อัปเดตมาเลยอ่ะเดี๋ยว patch ความปลอดภัยเท่าไหร่นะตะกี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออภัยนะท่านผู้ชมคือเครื่องก็ไม่ได้เร็วอะไรมากหรอกนะฮะแรม512เมกะไบต์ <laughs> บอกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนี่ฮะตัวนี้มันมองไม่ค่อยเห็นอะ นี่ เห็นปะเห็นปะ เขาเขียนว่าเนี่ย2016เดือน4วันที่7นะฮะหรือว่าเดือน7 2000 <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นวันที่7เดือน4 2016นะฮะตัวซอฟต์แวร์บิวตัวนี้นะฮะ ก็ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสเปคก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเข้าเบราว์เซอร์แป๊บนึงนะฮะด้นสดอ่านสดนะฮะจังหวะนี้ <laughs> ก็ผมขอยืมจากเว็บนี้แล้วกันนะฮะ ก็นะครับ มาเริ่มจากอันแรกเลยก็คือ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ เขาเขียนว่าเนี่ย True Smart 3.5 Touch Plus นะฮะมี Plus ด้วยซึ่งเครื่องนี้ก็มี <laughs> เป็นบวกนั่นเองนะฮะ ก็ระบบปฏิบัติการนะฮะจะเป็น Android 4.4 KitKat นะฮะ หน่วยประมวลผลก็จะเป็น สเปกตรัมสเปกตรัมความเร็วอยู่ที่1กิกะเฮิรตซ์1กิกะเฮิรตซ์เองนะฮะส่วนเรื่องการ์ดจอจะเป็น Mali 400หน้าจอจะเป็น TFT LCD ขนาดอยู่ที่ 3.5 นิ้วนะฮะความละเอียดจะเป็นHVGA 320 คูณ 480 พิกเซลนะฮะแรม512 เมกะไบต์ ROM ขนาด4กิกนะฮะเพิ่มหน่วยความจำภายนอกหรือว่า SD card นะฮะ micro SD card ได้สูงสุดถึง32 กิกะไบต์ แล้วก็ มีอะไรบ้างอ่ะ1ซิม 3G นะฮะขึ้น900 850 แล้วก็ 2001 เมกะเฮิรตซ์ซิม2ได้ GSM ค่ายเดียว <laughs> โอเคแบตเตอรี่นะฮะ 1,200 มิลลิแอมนะฮะ ซึ่งอะแดปเตอร์ผมไม่แน่ใจอะแดปเตอร์เท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะน่าจะ5โวลต์500 แอมป์500 มิลลิแอมมิลลิแอมนะฮะไม่ใช่แอม <laughs> คือไม่ถึง1แอมป์อ่ะ โอเคครับก็กล้องหลังนะฮะ <laughs> 3 ล้านพิกเซลนะฮะมีแฟลชไฟแฟลช LED ให้ด้วยนะฮะซึ่ง ก็ยังมีไฟให้ดูนะฮะ แล้วก็กล้องหน้า <laughs> 300,000 พิกเซลนะฮะหรือว่า 0.3 ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ใส่ได้2ซิมนะฮะ ก็ดีไซน์ตัวเครื่องนะฮะประมาณนี้แหละนะฮะก็ขอยืมเว็บนี้มาให้ดูกันแล้วกันนะฮะนี่นะฮะ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับก็ดีไซน์เครื่องก็ว่าก็ดีอยู่แหละนะฮะแต่ว่าสเปคก็ <laughs> ตามนั้นฮะนี่ฮะอันนี้ก็คือด้านหลังของตัวเครื่องนะฮะ ซูมแป๊บหนึ่งนะฮะนี่ มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่โอเค เดี๋ยวผม insert ให้แล้วกันนะฮะถ้าไม่มีก็ลืม <laughs> โอเคนะครับประมาณนี้แหละนะฮะสำหรับ เครื่อง True Smart 3.5 Touch นะฮะสเปคคร่าวๆนะฮะโอเคเรามาดูเรื่องกล้องกันดีกว่านะฮะเรื่องกล้องนะฮะ <laughs> อย่างที่บอกไปนะฮะเดี๋ยวกล้องไหนวะเนี่ย เปิดแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันมีทั้งสองกล้องโอ้โห อันนี้คือกล้องของ UI ที่มันติดมานะฮะโอ้โหโคตรจะ เก่า เลยนะฮะโอ้โห3ล้านพิกเซลเองนะฮะเนี่ยมีแค่3ล้าน2ล้าน 1.3 แล้วก็ VGA 480p อ่ะ <laughs> น่าจะใช่นะฮะ แล้วก็งานวิดีโอได้เท่าไหร่งานวิดีโออยากรู้เหมือนกัน เราว่า 720p <laughs> เอามันเลื่อนไม่ได้เฉยเดินได้นี่คืองานวิดีโอนะฮะโอ้โห คือแบบเดี๋ยวเอาอะไรดี อันนี้แล้วกันนะฮะ โอ้โห นี่คือ กล้อง Redmi Note 8 กับอันนี้ โอ้ดูดิ คือแบบมองไม่ชัดเลย โฟกัสก็ไม่ได้ด้วยนะฮะสำหรับเครื่องนี้เดี๋ยวโฟกัสเครื่องเรากัน <laughs> มองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยว มันไม่ยอมโฟกัสเนี่ยเห็นปะมันไม่มี auto focus นะฮะ แล้วก็จิ้มเองอะไรอย่างงี้ไม่มีนะฮะโอเค โอเคขอโทษนะฮะ โอเคคร่าวๆนะฮะสำหรับงานวิดีโอลืมเปิดตั้งค่าให้ดูอีกโอ้ย <laughs> 8 นาทีกว่าแล้วนะครับจังหวะนี้ โอเคนะฮะความละเอียดอยู่ที่ 480p นะโอ้โห แล้วก็ CIF นะฮะแล้วก็ QCIF นะฮะโอ้ความละเอียดโคตรจะน้อยนะครับผมโอเค ก็เอาไว้ใช้เล่นๆนะฮะกล้องหน้าก็ ก็นะ <laughs> 300,000 พิกเซลเองนะฮะ โอเค เปิดให้ดูหน่อยก็ได้นะฮะ <laughs> กล้องหน้านะครับ นี่ครับนี่คือกล้องหน้าครับ <laughs> นี่คือกล้อง 300,000 พิกเซลนะฮะเดี๋ยวผมเช็ดก่อน มาแล้ว ดูฝาหลัง Redmi Note 8ครับ นี่คือฝาหลัง Redmi Note 8นะฮะเนี่ย <laughs> เห็นไหม เห็นไหม ถ่ายคนยังไม่เห็นเลยมั้งเนี่ยโอ้โห ครับตามราคาครับ โอเคครับก็คร่าวๆเครื่องก็ประมาณนี้แหละนะฮะเดี๋ยวให้ดูตั้งค่านิดหน่อยนะฮะ นี่ครับมี พัฒนา Software ด้วยนะฮะ อย่างเก่านะฮะ แล้วก็หน่วยความจำนะฮะ มันรอมมาให้4กิกใช่ไหมเหลือใช้จริงอยู่นี่ฮะ 2.68 กิก ที่ว่างตอนนี้เหลือ 1.1.4 กิก1.14 โอเคครับ ประมาณนี้แหละนะฮะ ไฟล์ cache นิดเดียวเองนะฮะ100กว่าเมก <laughs> ของผมนี่เป็นกิกนะฮะ ส่วนเครือข่ายนะฮะ Wi-Fi Bluetooth มาครบเลย อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็บุคคลอันนี้ตั้งค่าพวกลง Gmail อะไรต่างๆ แล้วก็ความปลอดภัยตำแหน่ง แล้วการ reset เครื่อง หรือว่าสำรองข้อมูลนะฮะ <laughs> ก็เรื่องความลื่นนะฮะ ก็ ไม่ดีเลยนะฮะ มัน touch กระตุกมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง เบราว์เซอร์นะฮะ คือคลิปมันกลัวความจำเต็มมากเลยฮะตอนนี้แล้วเครื่องก็ร้อนจี๊ดเลยนะฮะ ร้อนจี๊ดเลย โอเคครับ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะฮะ ว่าเครื่องแค่ไม่กี่บาทนะฮะ ดูนะฮะ โอ้โห ดู เนี่ยเดี๋ยวดู เห็นไหม นี่คือแรม512เมกะไบต์นะครับ คือต้องค่อยๆพิมพ์อะแล้วเรากดรัวๆ เห็นไหมเห็นไหม มันไม่ได้ครับ <laughs> โอเคก็สรุปเดี๋ยว กดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เลย เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราเปลี่ยนภาษาแล้วก็ พิมพ์ดูนะฮะ พิมพ์ดู โอ้โห กระตุกเกิน ดีครับ สวัสดี เดี๋ยว <laughs> โอเคคร่าวๆนี้แหละ <laughs> กระตุกมากๆเลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับเครื่อง True Smart 3.5 Touch ก็ <laughs> คือผ่านมาปี 2020 แล้วนะฮะ มันก็ ไม่ไหวแล้วล่ะ เอาจริง พูดกันตามตรงนะฮะ นี่อัน โอ้โห เดี๋ยว ดูแอปพลิเคชันดิ นะฮะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมเปิดเรื่องแรมให้ดูนะฮะ แรมของเครื่องนี้มีอยู่เท่าไหร่นะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน รอแป๊บนะฮะ <laughs> ไปที่การใช้งานนะฮะ โอเค การใช้งานนะฮะ ไม่ยอมโฟกัสอีกแล้ว นี่ โอ้โอ้โอ้ นี่คือแรมที่เหลือนะครับ นี่ครับ ไม่โฟกัสอีก โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ครับ 259 พื้นที่ว่างนะฮะ ใช้งานไปแล้ว 218 เมกะไบต์นะฮะ ซึ่ง ไอ้ตรงนี้คือที่เราใช้งานพวกแอปต่างๆนะฮะ ส่วนไอ้ตรงที่มันตรงนี้คือแอประบบนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือที่ว่าง ซึ่งที่ว่างก็เยอะนะ เอาจริง <laughs> แต่ก็ยังกระตุกอยู่ดีนะครับ ผมว่าไม่ได้เกิดที่แรมแล้วล่ะนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่แอปดูแอปที่รันดิ <laughs> เดี๋ยวนะ โฟกัสสิ โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะฮะ สำหรับ True Smart 3.5 Touch นะฮะ ก็ มาปี 2020 แล้วนะครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ <laughs> จบแบบหน้าด้านๆเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะแล้วก็กดเป็นทั้งหมดด้วยนะฮะเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่นั่นเองนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบาย <laughs> พอเหอะ เนี่ยดูดีไซน์ครับ ก็สวยนะดีไซน์ <laughs> แต่ว่าความเร็วนี่คือแบบนะตามราคาครับผ่านมา5ปีแล้ว โอเคครับบ๊ายบาย